Hello ดุ๊กหวัดดี ดูอาวุธของฉันสิ <laughs> ว่าไงดุ๊ก ตอนนี้ ฉันไม่ใช่อีธานวินเทอร์เหมือนภาค7แล้วนะดุ๊ก ตอนนี้ ถ้าปาระเบิดสนาได้ ฉันจะปาแล้วนะดุ๊ก แต่ไอคนออกแบบเกมเขาไม่ให้ทำร้ายพ่อค้าวานิชว่ะ <laughs> มึงโชคดีมากนะดุ๊ก ไม่เหมือนภาค RE4 เว้ย ถ้านายพร้อมแล้ว นายก็ไปจัดการกับไอเซนเบิร์กเถอะอีธาน แน่นอนดุ๊ก เอาละ ฉันพร้อมแล้วไอ้คนเล่นไอ้ player ไปก็ได้แล้ว ภารกิจของเราคือ นี่คงเป็นจุดใกล้ถึงจุดสุดท้ายเลยสินะ ต้องเอาถ้วยนั่น ใช่ไหมอีธาน ทางไหนวะ <laughs> เออนี่ไง เราต้องเอาถ้วยยักษ์ไปใส่บนแท่น ที่ลานทดลองพิธีกรรมเก่าของเมเรนด้าเว้ย โอเค ไปกันเลย มึงเด้อบักไอเซนเบิร์ก ประตูมา ต้องไปใส่ ต้องไปที่แท่นพิธีบูชานั่น ตรงที่มีรูปปั้นพ่อใหญ่2องค์นั่น เฮ้ย อะไรวะ
What's going on?
มันเกิดที่อะไรขึ้น player กูจำได้ใน normal mode คือมันใกล้ถึงเวลา boss fight แล้วเว้ยอีธาน <laughs> หัวเราะทำไม player อย่าเป็นคนติดหัวเราะเว้ยมันไม่ดี เฮ้ยเสี่ยว เราอาจจะมี ผมจำได้ใน normal mode อาจจะมีไอตัวแพะ รูปปั้นกวางให้เรายิงนะ แต่ตอนนี้มันคงไม่ให้ซ้ำนะ ไปกันเถอะ มันน่าจะยิงลงได้นะ แคปคอม ความจริงน่าจะทำให้ยิงตกลงมาได้นะเว้ย มันจะ work มากเลย เกมจะมีเสน่ห์ขึ้นไปอีก โอเค เป็นแค่รายละเอียด เล็กๆน้อยๆ player อย่าไปใส่ใจ เกมก็ทำมาดีแล้ว มึงอย่าบ่น ไป เราต้องรีบไปหาไอเซนเบิร์ก ท่าทาง ฉันจำได้ว่าเราต้องผ่านโพรงใต้ดินนี่ไปสินะ วางหลอดทดลองนั่นลง เฮ้ย ทุย วางถ้วยของยักษ์ลงไป ถ้วยศิลายักษ์ที่พอดีกับแท่นเหยียบ มีช่องสำหรับโหลดทดลองทั้ง4ใบ มันเอาลูกกูมาทำ แท่นทดลองอะไรของมันไม่รู้ เฮ้ยอีหยังมัน อีธาน โอ้ว้าว my god บอสตลอด โคตรอลังการ โอ้โห สะพาน ระบบนี้ใครเป็นคนสร้างวะ ไฮดรอลิกแบบไหนวะ เฮ้ย พื้นยุบลงไปข้างล่าง ถ้าทางเราจะเจอส้นตีนรุ่นใหญ่แล้วนะ player เตรียมตัวของนายไว้เลย นี่ฉันมีดาโกนเว้ย กูมี เห็นไหม ยิงไม่เข้าเลยแคปคอม <laughs> เฮ้ยลูกซองต้องประหยัดกระสุนด้วย มันต้องยิงมีรอยเข้าสิวะ นี่เห็นไหมแคปคอมมันขาดรายละเอียดตรงนี้เว้ย เฮ้ย ขาดรายละเอียดนะเว้ยแคปคอม รู้สึกว่ามีของซ่อน ไม่น่าจะมีนะ มีไหมวะ ตอนเลื่อนลงมาเนี่ย โอ้ยาวไกลแล้วเนี่ย นี่มันคงเป็น อีธาน กูจำได้นะจากประสบการณ์ player กูที่เล่น RE มาเยอะ กูว่าสัญลักษณ์นี่มันคือ Umbrella นะเว้ย เนี่ย ไอ้พวกบริษัทยาสีเทานี่หว่า ไม่ใช่สีเทาบริษัทยาสีดำเลย ไอ้พวกงบประมาณสีเทาและสีดำ <laughs> เฮ้ย ดูมันออกแบบโลโก้มันสิ ไอ้พวกนี้มันมาตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย
Don't worry about the kid, Ethan.
ไม่ต้องห่วงเด็กหรอกนะอีธานไม่เป็นไรหรอกพวกเขาปลอดภัย
It'll be fine.
ปลอดภัย
Just get your ass across the bridge.
รีบข้ามสะพานมาซะมึง กูว่ากูเตรียมของเล่นไว้ให้มึงเยอะเลย ถ้าทางมันจะเตรียมส้นตีนของเล่นไว้ให้เราเยอะเลยนะอีธาน โอ้ย Umbrella มึงมาตั้งแต่ยุคยังไม่เกิด ไอ้มหันตภัยและคูนซิตี้เลยสินะ เอาละ ไปลุยกันได้แล้ว player โอ้ย my god บอตลอดเล่นครั้งที่3ผมยังรู้สึกว่ามันอลังการเลยนะ มันคือ first person ที่สมบูรณ์แบบมาก สุดยอดเลย แต่มันขาดรายละเอียดตรงที่ว่า เนี่ย <laughs> มึงขาดรายละเอียดตรงนี้ไง นี่ตรงที่มันยิงไม่เข้าเนี่ย มึงขาดรายละเอียดตรงเนี้ยไม่งั้นกูจะให้คะแนนมึง 10 9.5 เลยกูจะให้ แต่นี่กูให้8ไปก่อนเว้ย <laughs> โอเค สำรวจพื้นที่ดูสิ เผื่อจะมีอะไร หูตาต้องกว้างไกลเว้ย player อีธาน มึงดูนั่นสิ ดู วิวภูเขา โอ้ มันสวยงามมากเลย สวยงามแบบวิปลาสอลังการ ชมด้วยนะ <laughs> ไป โอ้ย มันเป็นความ แคปคอมก็ให้รายละเอียดความสมจริง สุดยอดมากเลยดูสิ ดูสิครับ โคตรสมจริงเลย ยิงน้ำไม่กระเด็น ยิงน้ำไม่เข้าเลยอีธาน โอเค มึงอย่าจับจดอย่าจับจดเขาเลย player เราต้องรีบไปช่วยลูกกูนะเว้ย เร็ว เลิก
Ah!
เฮ้ยอีธาน
Ethan
ยินดีต้อนรับนะเว้ย
Winters. Welcome.
ขอต้อนรับเลยอี ธาน
I didn't think you'd make it past Donna Monroe, but I suppose you survived worse back in America, hmm?
ไม่นึก ว่าแกจะผ่านดอน น่า มอโลมา ได้นะ แต่ฉันว่าแกคงเจอหนักกว่านี้ อีก
I like you.
ที่อเมริกาใช่ไหมล่ะ
I'd like to speak to you about Rose
กูมักมึงเด้อ ฉันอยากคุยกับแกเรื่องโรสและมิรันดา
and Miranda.
ว่ะ
Well, come on in.
เข้ามาสิวะไม่ต้องห่วง
Don't worry.
กูไม่เอากับดักดักหัวมึงหรอก
It's not a trap.
มึงอย่าระแวงเลยอีธาน กูบ่เชื่อมึงดอก <laughs> เฮเยอร์ มันแปลว่ามึงไม่เชื่อมันใช่ไหมวะ ใช่ กูบ่เชื่อมึงดอก กูบ่เชื่อมึงดอก <laughs> มึงต้องเตรียมกับดักรอดักหัวกูแน่ ไอเซนเบิร์ก มึงมันเจ้าเล่ห์ เจ้าไอเซนเบิร์กนี่มันบ้า มันคงเป็นบ้าแบบนักประดิษฐ์จิตวิปลาสสินะ ใช่ไหมว่าอีธาน ดูสิ พื้นที่ของมัน มันสะสมอะไรไม่รู้เต็มไปหมด นั่น ดูสิ ยิงก็ไม่เข้า โอ้โห อะไรวะ แน่ มันต้องยิงเข้าสิวะแคปคอม <laughs> ยิงไม่เข้าสักอันเลย โอ้โห สำรวจต่อไป เผื่อจะมีของตกหล่นให้เราได้เก็บติดไม้ติดมือไปบ้างนะ player ดูสีสันมันทำออกมาดีนะ ความละเอียดระดับกลางๆนะครับ ยิงสังกะสีได้ไหม ไฟแตก ยิงถัง โอ้ตัวนี้เข้าเว้ยมีรอยนิดหน่อย มึงยิงมั่วแล้วนะ player <laughs> กูทดลองไอ้ความสมจริงของเกมเว้ยว่าเขาจะใส่รายละเอียดแค่ไหนอีธาน ไม่มีอะไรให้โดนเลยวะ โอ้โหมีแค่ฉากนี่ไง ตรงนี้มีประจำนะครับ โอ้รถยนต์ที่ถูก เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยมันเปิดประตูให้เราแล้ววะอีธาน เข้าไปเลยดีไหม ใจเย็น player นายต้องสำรวจแถวนี้ โดของให้เยอะๆก่อน มันจะมีของหล่นอยู่นะเว้ย นี่คงเป็นรถถัง reuse สินะอีธาน <laughs> แค่ความมึง reuse รถถังเอ้ยทุยรถไถนากันนี่บ่อยมากเลยนะ reuse รถไถบ่อยมากเลย โอ้ยิงยางมีรอยเว้ยนี่พอใช้ได้นะ ยิงยางมีรอยเว้ย แต่ความจริงยิงยางต้องระเบิดดิวะ เหมือนเกม Division ยิงยางรถระเบิดตั้มเลยนะ เนี่ยเห็นไหมแคปคอม มึงต้องปรับปรุงนะเว้ย ยิงเครื่องได้ไหม ไม่เข้าโอ้ยเข้าอยู่เว้ย แต่รอยเจาะแค่นิดเดียวเองนะ โอเค ดีกว่าไม่มีรอยอะไรเลย พอได้อยู่ เฮ้ย player มาตรงนี้สิวะ อีธานนี่ไงได้แล้วเศษเหล็กเว้ย เศษเหล็กนี่เราสามารถเอาไปใช้ทำ craft กระสุนปืนหรือระเบิดได้นะ ผมว่าเศษเหล็กเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับ RE8 นะครับ สำรวจต่อไปสิอีธาน ฉันควรจะบอกนายนะมากกว่านะเว้ย <laughs> player นี่มันโลกของฉันนะเว้ย แล้วมึงยังมัวแต่ไล่โดเพลินล่ะ อย่าลืมภารกิจหลักนะเว้ย กูขอยิงท่อนี่ดีวะ ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โห ยิงถังนั่น โอ้แคปคอม โคตรขาดการใส่ใจรายละเอียดตรงนี้เลย ไม้เข้าอยู่โอเค แต่จุดนิดเดียวเองนะ พอได้แล้ว player เราต้องรีบไปแล้วเนาะ ขอรับพี่อีธาน โอเคครับ อีธานกูขออีกนิดนึง นี่คงเป็น ล้อเกวียนเก่าโบราณใช่นะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยมันเป็นซากรถถังเว้ยมึงดูล้อมันดิ ใช่ไหม อาจจะเป็นรถถังโบราณก็ได้ด้วย ไฮเซนเบิร์กนี่มัน ต้องมีนิสัยวิปลาสวิปริตในการประดิษฐ์สิ่งของแน่เลยวะ ระวังด้วยนะ มันอาจจะส่ง ไอ้ตุ๊กตายางทรานส์ฟอร์เมอร์ออกมาก็ได้นะเว้ย <laughs> เฮ้ยมึงดูหนังในโลกของมึงเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ โอเคไปรีบไปช่วยลูกสาวกูเถอะมึง ไปเร็ว ขอรับพี่อีธานไปกันเถอะ มันเปิดประตูรอรับเราอย่างนี้แสดงว่า มันต้องเตรียมส้นตีนหลายรุ่นไว้ให้เราแน่เลยวะ ยิงถังดูสิ ยิงถังเข้าเว้ย แต่ความจริงมันต้องเฮ้ยกูลองขอทดสอบรายละเอียดดู โอ้ยิงโคมไฟได้เว้ย โอเคพอได้พอได้ โอ้นี่ได้โอเคนี่ผ่านได้แจ๋ว นี่ล่ะเฮ้ยมึงพอได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนกูต้องทดสอบให้มันคุ้มกับราคาเกมดีวะ ว่าเกมเขาใส่ใจงานดีแค่ไหนเว้ย นั่นไงโดดีกว่า ดินปืนนะใช้ประดิษฐ์กระสุนปืนนะครับ นี่ถัง เฮ้ยมึงพอได้แล้วไอ้ player <laughs> มึงจะยิงอะไรกันนั่นแหละนี่ ยิงเสื้อผ้าได้ไหม โอ้ยเสื้อผ้าขาด โอ้ กระเป๋าไม่ขาดนะครับ <laughs> อะไรวะ แคปคอม มึงเป็นพวกชอบจับจดจับผิดหรือเปล่าวะ player เฮ้ย เรายังไม่เปิดเข้าไปดีกว่าวะ เดี๋ยวสำรวจอีกนิดนึงเว้ยอีธานกูขออีกนิดนึง ขอนิดเดียว <laughs> เฮ้ยนี่ก็ยิงเข้าเว้ยยิงยางยิงยาง โอ้ยยิงยางเข้าอ่ะ โอเค เอาละ บุกเลยถ้างั้น บุกมาเลย ป่าเอ้ย เปิดไม่ได้ ประตูนี้ ต้องเป็นทางเดียวที่เราต้องไปเว้ย ไป ดูสิว่ามันจะเตรียมตุ๊กตายางแบบไหนรอรับเรา ถ้าเป็นตุ๊กตายางแล้วก็กูเด้าเลย <laughs> เฮ้ย player มึงบ้ากามหรือเปล่า ถ้าเป็นตุ๊กตายางแล้วก็ โดยเฉพาะตุ๊กตายางของ บรรดาดาราศิลปินสวยๆทั้งหลายเนี่ยกูไม่กลัวหรอกเว้ยไอเซนเบิร์ก แต่ถ้าเป็นตุ๊กตายางทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วก็กูขอลาด้วยมันน่ากลัว น่ากลัว เข้าเรื่องได้แล้ว player นี่มันเป็นเกมสยองขวัญ horror นะเว้ย adventure horror สยองขวัญนะเว้ยไม่ใช่เกมตลกมึง พอได้แล้ว ขอรับพี่ เอาละนายต้องตั้งใจสำรวจสิวะ ครับครับผมจะตั้งใจสำรวจครับพี่ท่าน โอเคสารเคมีเหลว ใช้ในการ นี่อะไรวะ สำรวจให้ทั่วสำรวจให้ทั่ว นายเป็นนักโด้ของไม่ใช่เหรอมึงต้องโด้ให้สุดๆให้สมกับความอยากโด้ของมึงดิวะ ครับผมจะโด้ให้สุดๆแล้วครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ บุเซ่ โมโห เสียงอะไรวะ เหมือนเสียงเครื่องจักรอะไรบางอย่างมันเคลื่อนตัวนะเว้ย อะไรซ่อนอยู่ในนี้วะ เปิดดูสิเปิดผ้าม่านกั้งมาดู เฮ้ย คนปากนกยุง
Hell.
อะไรกันวะ
Mia?
มีอานั่นเมียกูเว้ย player
Truth hurts, don't it?
ความจริงมันน่าเจ็บปวดใช่ไหมล่ะเว้ยอีธาน มึงอย่า
Let me guess.
ให้เดานะเว้ย
You're thinking,
แกคิดจะ กำจัดฉันเหมือนคนอื่นๆเหรอ
take me out like the others, and then he gets to go and save Rose,
วะ และแกจะได้ไปช่วยโรสใช่ไหมล่ะ
I'm healing my daughter.
ฉันกำลังหาทางรักษาลูกกูอยู่เว้ย
You got this all wrong.
ฟังนะ มึงเข้าใจผิดหมดเลยอีธาน
Tell
บ้าเอ้ยกูกำลังคุยงานอยู่ เบิ้งก่อนนะ
Shut your fucking hole!
หุบปากได้แล้วเว้ย ทำเสียงดังกูต้องขออภัยด้วยวะ เรามาคุยงานกันต่ออีธาน เชิญมึงนั่งตรงนี้เลย กูวางกับดักไว้ข้างล่างมึงไม่รู้หรอก
Listen, Ethan, you're being played.
ฟังนะอีธาน มึงถูกปวนหัวกบาลอยู่ มึงพูดอะไรของมึงวะ นั่นบักฮานี่
I said sit!
บอกให้นั่งไงเว้ย เฮ้ย มึงยู่กูทำไมมึงผลักกูทำไมกูตกใจนะเว้ย
Lady, supersized bitch.
เห็นนางผู้หญิงร่างใหญ่คนนั้นไหม
Ugly ass psycho doll.
ตุ๊กตาโรคจิตอัปลักษณ์
And a moronic freak.
แล้วก็ไอตัวประหลาดปลาสมองเน่า
Don't you get it?
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
It's a test
มันคือการ ทดสอบ
to see if you're strong enough to be a part of Miranda's family.
ว่า มึงและกูแข็งแกร่งแค่ ไหน
I don't want to be
ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมิรันดา
Neither did I, but here we are!
กูไม่ต้องการ และกูก็มาอยู่ที่นี่
And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain.
ให้ฆ่า ฉันสิ
Well, fuck that!
ช่างหัวแม่ มัน
I don't give a damn about your personal issues.
กูไม่สนปัญหาส่วนตัวของมึงหรอกเว้ย
I just want to fix my daughter.
กูอยากช่วยลูกสาวกู
So do I.
กูก็เหมือนกันอี ธาน
Do you have any idea how powerful that kid is?
รู้ไหมว่าเด็กคนนั้นมันทรงพลังแค่ไหน
Even Miranda's scared of him.
ขนาดมิรันดายังกลัวขี้ดากแตกเลย เฮ้ยบักฮานี่
Last time, you freak! I swear to God!
กูเตือนมึงครั้งสุดท้ายแล้วไอ้โรคจิต ไอ้โดราเอมอน เดี๋ยวกูรีบคอปเตอร์ไม่ไผ่มึงเลย <laughs> เฮ้ย
You and me,
แกกับฉันอีธาน
together, we go save Rose, and we can use her to grind Miranda into peace.
เราไป ช่วยลูกสาวมึงด้วยกันสิ วะ ช่วยกันกำจัดมิรันดาซะ
My daughter is not a weapon.
ลูกสาวฉันไม่ใช่อาวุธทุย
Fuck you!
ไปตายซะลูกกูไม่ใช่อาวุธของมึงเว้ย เดี๋ยวบักฮานี่ ปัสโตเน่ เฮ้ยมึงถีบเก้าอี้กูทำไม
Last chance.
โอกาสสุดท้ายอีธาน มึงรู้ไหมว่าข้างล่างมีอะไรรอมึงอยู่
You don't want to find out what's
I'll take my chances.
กูยอมเสี่ยงตาย งั้นมึงก็ไปเจอกับโดราเอมอนของกูซะ
If you...
จัดงานศพได้เลยมึงอีธาน เฮ้ออะไรวะ บักฮามเอ้ยเจ็บกระด้งด่าขนาด เพเยอร์ ระวังตัวด้วยเสียงใบพัดวะเฮ้ยอะไรวะนั่น เพเยอร์สวยแล้วเรา อะไรวะ นี่นะมึงอย่าเข้ามานะเฮ้ยยิงไม่เข้าด้วยวะ บ้าเอ้ย เฮ้ยอีธานกูว่ามึง เราต้องวิ่งแล้ววะวิ่งแรงแสนกระจุยเลยอีธาน เร็ว เฮ้ยบันไดบันได โดด เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยรอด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  รอดบักฮานี่กูบอกให้มึงรอด วิ่ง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  เร็วเร็ว
A dead end.
นี่ลงรู ลงรูเร็วเร็วเฮ้ยกูสอยดักเฮ้ยกูฮ้อนดักเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยอย่ามีเหล็กแทงดักกูนะเว้ยเฮ้ยวัสเค เออ ดีนะกูมือยั้งทันไม่งั้นกระด้งดังกระแทกแน่ อีธาน โอ้
What was that thing?
นั่นมันบ้าอะไรกันวะ เพเยอร์ มึงรู้ดีเนี่ยว่าไอ้ธานว่าเนื้อเรื่องของมึงต้องเจออะไร บอกฮ่านี่ <laughs> มันเป็นใบพัดโดราเอมอนนี่วะ นี่แหละกูถึงบอกว่าตุ๊กตายางทรานฟอร์เมอร์ไงด้วย เพเยอร์ เราจะประมาทไม่ได้นะเว้ย ถ้าทำเอ้ยเสียงเด็กร้องว่ะ เสียงเด็กร้องแถวไหนวะ มันมีเสียงเด็กร้องเว้ย โอ้ยกูเจ็บกูต้องดักหาเว้ย เฮ้ยว่ามาเลย ตรงนี้มีของว่ะ เพเยอร์โดให้หมดมึงชอบโดใช่เหรอ อย่าให้เหลือโดให้หมดเว้ย ทางไหนวะ โอ้ดูมันทำรายละเอียดนี่สิ โอ้นี่เขาเป็นโรงงานใหญ่ของมันสินะ อะไรอะหนูอัดท่อหรืออะไรวะ <laughs> เหมือนหนูแห้งอัดท่อเต็มเลย โอ้อะไรอะ มือเหล็ก เครื่องจักรสำหรับทำงานของมันเว้ย เอาละไปสำรวจกันเถอะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย ไอ้นี่มันบ้าสะสมของเก่าจริงๆนะวะ ว่าไหมเพลเยอร์ โอ้โหมันมีของเก่าสะสมเพียบเลยเว้ย โอ้ my god ป้อตลอด ใจเย็นนะอีธาน มึงต่างหากที่ต้องใจเย็น player หูตาต้องกว้างไกลนะเว้ยอย่ามัวแต่ ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมึงต้องมีสติเว้ย มึงเห็นสีเหลืองๆนั่นไหมเฮ้ยกูเห็นแล้วนี่ไง โอ้โหมันทำรถยนต์บุบเบี้ยวได้วิปลาสวิปริตมากดูสิ กูจำได้รถคันนี้อยู่ข้างบนนี่หว่า Capcom Capcom <laughs> มึงไม่อยากจะเรียกว่ามึงเป็นจอม reuse นะมึงแอบ reuse นี่หว่า Capcom เนี่ย แอบ reuse นะเว้ย <laughs> Capcom จอม reuse นี่ไง นี่คันเดิมนี่คันเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย Capcom จอม reuse <laughs> จอม reuse โอ้ reuse รถไถ reuse รถยนต์ ลงไปข้างล่าง player ฉันจำได้ว่ามันมีของข้างล่างนี่นะเว้ย แอะอีธานโดดลงแต่ละครั้งแบบเหนื่อยแอะ <laughs> มีของข้างในนี่แน่ นั่นไงฮ่าฮ่า เศษเหล็กเว้ย ข้างบนมีอะไรไหมวะ สังเกตถ้าเห็นวิบวับวิบวับนี่สอยกระดอยมันลงมาซะ มันคือของดีเว้ย หูตาต้องกว้างไกลนะ Resident Evil ภาค 8 หรือน่าจะเรียกนี่ชื่อว่า Resident Evil Village หมู่บ้านแห่งเงาเว้ย ดูสิมีแต่ความดำอึมครึม ขึ้นไปได้แล้ว ดูสิว่ามันจะเตรียมอะไรไว้ให้เรา อย่าลืมนะ ว่านายไม่ใช่อีธานวิกเอ้ยอีธานวินเทอร์ เพราะตอนนี้ฉันกับนายรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มึงกับกูต้องเป็น น้องชายของจอห์นวิกเว้ย เฮ้ยมาแล้ว ได้เวลาเป็นจอห์นวิกแล้วโอ้อย่างนี้ก็ต้อง เราประหยัดระเบิดดีไหม ประหยัดระเบิดดีไหมอีธาน ไม่เอาเว้ย เรามีเยอะอยู่เฮ้ย โอเค Big Bomber White Bomb นี่แน่ ไม่ประหยัดแล้ว อะไรวะวุ้ย มันถึกขึ้นกว่าเดิมนี่วะเฮ้ย ปกติมันต้องเสร็จบอกก็ต้องแล้วนะ แสดงว่า hard mode นี่มัน ศัตรูถึกขึ้นจริงๆ2 เท่านะครับ ใครที่เล่น hard mode นี่อย่าประมาทนะครับ มันสอยกระดอยหลังเลยเห็นไหม โอ้โห วัสซ่า <laughs> อะไรคือวัสซ่า โอ้ hard mode นี่มันจะถึกขึ้นจริงๆเว้ย มันถึกสกดึก โอ้โอเค โดให้หมด เราต้องไปทางนี้สินะ สำรวจให้ทั่วก่อน ดูสิ เราขาดตกบกพร่องตรงไหน ไอ้ player อย่ามัวแต่เดินไปข้างหน้า รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะวะ โอเค ลูกซองเรา21ลูกเว้ย เหลือเฟือเหลือใช้ โอเค ไปกันต่อ